สวัสดีครับอยู่กับช่องเสี่ยภพดั้มซิ่งนะครับ
ไปเอาไปโคไหน
ฮะ
ไปเอาไปโคไหน เห็นไหมตอนนี้ไอ้ทารถ
เอาไมโครนะน่าจะวันพฤหัสนี่แหละ
เห็นไหมบอกว่ารถไปอะไรไป เอารถไปไหมเอารถนี่ไปเลย
ตุ๋ย
เออพาไปเลย
มันรอเกินตอนนี้
เออ ไม่มันเร็วเลยมันเร็วเท่ารถยนต์เลย
เอาเมกาสองคันไปรับเลย
จริงมันเร็วมันเร็วกว่าเท่ารถยนต์เลย ความเร็วอ่ะ
กูจะเอาเมกาสองคันไปรับ ไม่รู้เหรอฮะ โยเมกาปีคันไปรับเลย
ไม่เจอหรอ
เอามาดูก็ตากข้าวนะ สนามบอลก็เป็นที่ตากข้าวได้นะ
เฮ้ยอย่าเล่น
โอ้รถเกี่ยวสองคันเลย อาชีพรถเกี่ยวนี้เดือนเดียวได้เป็นแสนนะครับ นี่ครับ ตากข้าวข้างถนนครับผม ก็ต้องเข้าใจชาวบ้านแหละไม่มีที่ตากเนาะ เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะคนขับรถ
สอบนี้ หาสักเจอ อุ้ยเนาะ
เรายังมีเลนหนึ่งให้วิ่งได้อยู่นะแต่อย่าตากเกินเลนหนึ่งก็พอ
โอ้ยเนาะเจนเลย เนาะฟังเจนเลย
อ่ะเดี๋ยวจะมาพูดถึงแมคโครกันหน่อยนะครับ วันพฤหัสนี้น่าจะไปเอาแมคโครเสียซุนนะครับผม มาร์คทีร้อยยี่สิบ
เราไปไปดูอีกรอบไหมก่อนไม่ใช่หรอ
ก็ไปเลยก็จะวางเงินเลยนะตกลงราคาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ คือต้องไปเอาแล้วแหละ
งานเยอะแล้ว งานเยอะแล้ว งานทำมาแล้วแต่ยังไม่ได้คุย Anh anh theo anh đợi đây thôi, anh đợi sau nhiều điều.
เออแต่บ้าผู้ป่า
Sao anh ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนดินกูเป็นงี้
มาดูทางครับ แคบนิดนึง
นี่anh đợi nó
รถใหม่ๆอาจจะถนอมสีหน่อยนะแต่น่าจะเบียดนิดนึง เออ หืม อะไร
มาไหมมามาไหม มาไหม มาไหม
โอ้ปลูกมันก่อนเขาเลยนะนี่
มาไหม
อ๋อใกล้ถึงแล้วนะครับ
ดูเกี่ยว
อ่ะก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ ดี ซี เจ็ดสิบ
มา ดูเกี่ยวลงมา ลง
ลงเลยอ่ะปึ๊บ
อึบมา
ไปกับพี่เข็มไป เอาอย่างพ่อเข็ม พาหลานชายมาด้วยนะครับวันนี้
แล้วเกี่ยว
โอ้ รถเกี่ยวอยู่ไกลแท้
เกี่ยว
เพิ่งเกี่ยวได้นาเดียวครับโอ้สองนา ถึงแล้วครับ ลมแรงจัด
เดียว ไอ้รถรถรถ รถ
โอ้ลมแรงแท้เนาะ
ได้ได้
นะ นะ ไอ้รถเกี่ยวรถ
โดยไป
ทำไมลมแรงแท้เหลา
ลูกมันเสร็จแล้วบอก
ยัง
เราตัวมาเจอนะ
ไม่ก็ ว่าคนงานเหรอ
ไม่ได้ไปถามเขาเลยนะไป
จะเอาคนงานไป เยอะเหรอเสร็จอยู่ปลูกอ่ะก็เอาอะไรทิ้งทิ้งไปหมดแล้ว
อ่าจะ อู้นกนกนู่นนกนกอู้นก อ่าที่ไหนนก
ไม่เกี่ยวไอ้ฉันต้องตัดดิ
ฟิล์มนี่แหละต้องไปปลูกเนี่ยเออจะต้องไปชักร่องต่ออีก ฮะ
ลูกเมื่อวานช้างกี่ร้อง
เลอะเยอะอยู่เกือบเสร็จอ่ะ
เออไปมานี่ข้าว ข้าวให้มันเป็นตัวให้วันนี้นะ อ่า อ่าอ่า
อ้าวรถเกี่ยวหยุดเฉย
อ่า
อุตส่าห์จะมาถ่ายคลิป
อ่าอ่าอู้
เข้มจัดการดิ
นกนกเยอะแยะเลย
ขึ้นเกี่ยว
คันด้วยเสื้อมา
อ่าเกี่ยวได้คัน
เยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะ
เอ้าอะไรอ่ะ
อ่ะอูอ่ะ
โอ้มาดูสามหกดันดินนะ
อ่ะ
แล้วเราบอกพี่อย่างนี้เป็นยังไง
โจ โจ มันเลื่อนกรอย <laughs> เออ เออเถ้าแก่ขึ้นขับแล้ว เถ้าแก่เถ้าแก่ โอ้บอลจะดับเลย เอ๊ะไปเรียน เออนี่
จัดโต๊ะเราไม่
ไอ้จัดโต๊ะเขาให้เรียนนั่นแหละจัดโต๊ะ มาดูเถ้าแก่เข็มครับ โอ้รีบไปไหนเนาะ
นี่มึงพามันมามันไม่คันหรอก ตีโยเลย
อะไร เออบอดจะนับแล้ว อันไหนอันไหน เออเขาให้ดูไอ้เนี่ยเถ้าแก่ขับดิ เออเราเรือโรยมัด ดูเถ้าแก่เกี่ยวข้าวนะครับ ไหนนิด ฮะ อะไรนะ เนสันหบาย